วันนี้ผมจะมาสอนกลยุทธ์การตลาดที่ทำให้คุณขายของได้แพงกว่าคู่แข่ง หรือมีคู่แข่งมาขายตัดราคาทำสงครามราคา แต่คุณก็ยังสามารถขายแพงกว่าได้ กลยุทธ์นี้ครับเรียกว่า step pricing แล้วมันคืออะไร นักธุรกิจอย่างเราเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าก่อนไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจและการตลาดดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียน MBA แบบนี้ทุกวันนะครับ กลยุทธ์การตลาดที่ชื่อว่า step pricing เนี่ยมันมาจากขั้นบันไดครับ คือธรรมชาติของสมองมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็จะมีสมองส่วนเหตุผลแล้วก็ส่วนของอารมณ์ ซึ่งคุณคิดว่าอะไรทำงานได้ดีกว่ากันครับ คือสมองส่วนเหตุผลเนี่ยมันสำคัญแหละ แต่มนุษย์เราหลายครั้งตัดสินใจด้วยอารมณ์ก่อน นั่นคือสมมติเราเห็นสินค้าราคาแพงเราก็จะไม่อยากซื้อ ถูกไหมครับ เราก็จะสนใจสินค้าที่ราคาถูกก่อน คือดึงดูดเราได้ ดังนั้นถ้าสมมติผมบอกว่าผมมีสินค้าที่ดีเลยนะ ของดีเลย แล้วต้นทุนเนี่ยมันสูงมันเลยราคาแพง แต่ร้านคู่แข่งเนี่ยต้นทุนสินค้าเขาถูกกว่า คือคุณภาพของไม่ดีเท่า เขาก็เลยขายได้ถูกกว่า ปรากฏว่าผมมาขายของดี แต่ว่ามันขายราคาถูกไม่ได้ กลับไม่ได้ลูกค้าเลย เพราะว่าลูกค้าวิ่งไปหาคู่แข่งหมด สิ่งที่สามารถช่วยแก้ได้ครับ เรียกว่า step pricing ก็คือการคิดราคาเป็นขั้นบันได เพราะความคิดแรกของสมองมนุษย์ครับ ก็จะวิ่งเข้าไปสู่ของที่ถูกกว่าเสมอ ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งธุรกิจที่มีสินค้าคุณภาพดีราคาสูง ก็จำเป็นจะต้องวางระบบราคา ให้มีสินค้าที่รองลงมา หรือว่าสินค้าที่เป็นราคาเริ่มต้นเข้าถึงได้ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาก่อน เพราะถ้าลูกค้าเห็นว่าแพงเนี่ยไม่เข้ามาตั้งแต่แรก ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ คุณลองนึกถึง iPhone ก็ได้ iPhone ตัวแพงสุด ซึ่งคุณภาพดีสุดอย่างเช่น 17 Pro Max ราคาก็อาจจะเป็น 4-5 หมื่นเลย ถ้าสมมติเราเห็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเราอาจจะรู้สึกไม่อยากเข้าไป เออไปดูเจ้าอื่นดีกว่านะ เห็นราคาประมาณ 30,000 20,000 เอง ดังนั้นสิ่งที่ Apple ทำครับก็คือการมีสินค้าราคาอื่นๆ อยู่ใน segment iPhone นี่แหละที่ราคาลดหลั่นลงมา อย่างเช่น iPhone 17 ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยสามารถแข่งกับคู่แข่งได้ พอเป็นอย่างนี้ครับลูกค้าเปรียบเทียบระหว่าง 2 แบรนด์ลูกค้าก็มีโอกาสเดินเข้ามาที่ Apple และพอมาถึงแล้วเอ๊ะไอราคาตรงนี้เนี่ยเออถ้าเราเพิ่ม option เข้าไปนะ มันก็จะได้ของที่ดีมากขึ้นเฮ้ยถ้าเป็น option ที่ความจุเยอะหน่อยมันก็จะไปเทียบเท่ากับรุ่นต่อไปอ่ะลองนึกดูนะครับสมมติผมเข้ามาที่ Apple ผมเห็นราคา iPhone 17 ราคาเท่านี้เข้าถึงได้ใช่ไหมถ้าผมเพิ่มความจุหน่อยจะได้ใช้งานได้มากขึ้น ราคาก็จะใกล้เคียงกับราคา 17 Pro พอดีเฮ้ยหรือว่าเอา 17 Pro ดีนะแต่ถ้าสมมติเพิ่มความจุครับราคาก็จะใกล้เคียงกับ 17 Pro Max หรือว่าเอา 17 Pro Max ดีนะถ้าลูกค้ามีกำลังซื้อก็สามารถที่จะไปซื้อได้นี่แหละครับกลยุทธ์ราคาที่เรียกว่า step pricing ไม่ได้ใช้ได้แค่กับ iPhone นะครับร้านกาแฟร้านขนมร้านแฟชั่นเครื่องสำอางใช้กลยุทธ์นี้ได้ทั้งสิ้นเลยอย่าลืมกดเซฟคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดความรู้การตลาดดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันและก่อนจากกันไปผมมีคำถามครับคุณคิดว่าเห็นแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนไหมครับที่ใช้ step pricing ได้ดีๆแล้วก็ทำให้ลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้นมากมาย